สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากิน
สวัสดีครับผม มากิน มะนาวพริกเกลือนะครับ
Oh no!
มาครับผม คำโตๆเลยครับ มุมเลยครับเนี่ย
มันทำหน้าเปรี้ยวนะหนึ่งสองสามเริ่มพี่ปังเอาแล้วนะ หนูจะทำหน้าเปรี้ยว
สมดีเลยครับมะนาว วิตามินซีมาเต็มเลย <laughs> ลองอ่านเป็นแว่นๆบ้างเด้อครับเนี่ย โอ้ได้การได้การครับ เดี๋ยว
แซ่บ
นี่เป็นแว่นเอาเป็นแว่นนะ ครับผม
ขอ จะกินเหรอ
ปังกินบ้างไหม
กลัวมันเปรี้ยว
อืม อืม เป็นแว่นเนี่ยถ้ามีเปลือก ที่หอมครับหอมเปลือกมัน
ขม
ขมนิดนึง แต่ ขมพอทนได้ครับ ขมแบบทนได้อะ โอเค แบบเป็นกีบเป็นกีบนี่ครับหลายๆสูตร อืม แบบไม่เปลือกมันสิยำยากครับ น้ำหอมเปรี้ยว เอาจิ้ม อืมเปลือกมัน มีความเย็นอีกนะครับเย็นแบบเย็นเย็นลิ้นนะครับ
ใช่พอกลืนแล้วมันรู้สึกแบบ
อืม เย็นเย็นลิ้นไหม
หวานหวานออกเย็นๆ
อืม
พี่กังพี่ปังก็โมแต่ไปปีนเขาเล่นอยู่
เอา กินดีนะครับ
ไม่อยากแข่งละ
วิตามินซีหลาย <laughs> เดี๋ยวสดชื่นบ่มะนาวสดชื่นบ่
ปิดฟันบ่นาว
กินมะนาวครับกินเจ้าของนะครับ
ลูกเจ้าของ
อันนี้ก็ซื้อมะนาว ชื่อมะนาวแต่กินมะนาว
ไม่เป็น
มากินลูกกลมๆนะครับกินง่าย อันนี้มีเปลือก กินยากครับ ขั้นอย่างมันหยาบ
กินลูกกลมๆบ้าง โอ้ กินได้ไหมเนี่ย
โอ้ยจังสีรถครับ คุกคุกรถอ่ะ นะครับ โอเคนะครับผม
สองสาม
เออเปรี้ยว
ผม
อร่อยอ่ะ
อืม กินสนิท พ่อเป็นยากระใสพ่อครับ
เบิร์ด โควิด
กินหลาย
ตาย
กินหลายหัวเลย สนิทครับผม ครับผม
พี่ปัง
ปิดคลิปนะครับลุงเนี่ย
ดูเมื่อไหร่ละ
เร็วเร็วถ่ายนิดเร็วเร็ว
อืม
เบิร์ด
อืม
แซ่บหลาย
จะบอกให้เลยว่าไม่ยอมบอก
อืม
โอ้โห
โอเคครับผม
จริงๆค่ะ
จบ
คลิปนี้ก็
อะไรเข้า
ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับผม
เดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งปิดขอเปิดอันนี้ก่อน
เสียบอยู่ครับ เสียบเบิด สมบันนี้ยังว่าเสียบอยู่ ครับคลิปนี้ขอตัว จบคลิปคลิป
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับผมขอ จบแค่เพียงแค่นี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
<laughs> ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขายเป็นเนี่ย
บ๊ายบาย ครับผม